พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 1 กันยายนที่อาคาร Challenger 1 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวเปิดงานตอนหนึ่งโดยบอกว่าท่านเอกอัครราชทูตผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้ประกอบการและผู้มีเกียรติทุกท่านตนเองรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ซึ่งผลสำเร็จจากการจัดงานในครั้งที่ผ่านๆมาเป็นที่ยอมรับว่างาน Defense and Security เป็นงานที่มีความสำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียเป็นนิทรรศการทางทหารที่นำอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีด้านความมั่นคงที่ทันสมัยจากนานาประเทศมาจัดแสดงโดยครอบคลุมในมิติต่างๆอย่างครบถ้วน จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินเยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดแสดงเทคโนโลยีทางการทหารและความปลอดภัยอย่างตั้งใจและเดินเยี่ยมชมทุกบูธอาทิระบบอาวุธปืนขีปนาวุธรถถังอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV พาหนะขนส่งเรือระบบดาวเทียมระบบสื่อสารระบบเทคโนโลยีป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกลระบบควบคุมการยิงจากผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกที่นำมาจัดแสดงกว่า 15 ประเทศอาทิเช่นสหรัฐฝรั่งเศสสิงคโปร์อิสราเอลเยอรมนีเกาหลีจีนเป็นต้นโดยมีบริษัทอาวุธชั้นนำของโลกมาออกบูธกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้ทดลองขึ้นไปนั่งปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ขนาด 155 มิลลิเมตรพร้อมดูอุปกรณ์ภายในและพลเอกประยุทธ์ยังได้ทดลองยกปืนยาวขึ้นเล็งซึ่งเป็นปืนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตรรุ่น SIG MCX รุ่น XM5 ทางนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามพลเอกประยุทธ์ระหว่างการเดินเยี่ยมชมนิทรรศการถึงกำลังใจพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวเพียงสั้นๆกับสื่อมวลชนว่ามีกำลังใจดีอยู่แล้ว